และล่าสุดครับฮูตีนั้นปล่อยคลิปออกมาครับเป็นคำพูดของอับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำของกลุ่มฮูตีในเยเมนครับได้ออกคลิปเตือนเลยครับคือตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังประกาศว่าจะส่งเรือ ยู เอส เอส Theodore Roosevelt ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ตอนนี้เนี่ยร่วมซ้อมรบอยู่ที่เกาหลีใต้กับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นเรือลำนี้เนี่ยจะเดินทางต่อเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ทะเลแดงนะครับจากเกาหลีใต้ก็จะไปสู่ทะเลแดง
ค่ะ
ไปทำอะไรก็บอกว่าจะไปสกัดกั้นการโจมตีของกลุ่มฮูตีเนี่ยนะครับที่โจมตีเรือบรรทุกสินค้าทางด้านในส่วนมาลิกอัลฮูตีบอกว่าเข้ามาสิเดี๋ยวเราจะจมเรือลำนี้ให้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับกลุ่มฮูตีนั้นได้ประกาศโจมตีเรือ ยู เอส เอส ดไว ไอเซนฮาวซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินอีกลำหนึ่งโดนโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนจนได้รับความเสียหายแล้วเรือลำนี้เนี่ยตอนนี้ต้องถอยล่าออกจากพื้นที่ทะเลแดงไปแล้วก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยต้องส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่เข้ามาฮูตีบอกว่าส่งเข้ามาก็ไม่กลัวแล้วจะกลายเป็นเป้าเนี่ยให้ฮูตีโจมตีหลังจากนี้